สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟเมกะโมโต
ผมโอเมก้ามอโตครับ
มีของดีมานำเสนอให้รถคันนี้เคยรีวิวไปแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่า ใครหลายคนอยากได้แวนราคาถูกหน่อย
ใช่
ผมเท้าความไปก่อนนะ
ครับ
แวน ถ้าเป็นตัวแวนถ้าเป็นค่าย BM กับค่าย Benz แน่นอนครับเขาต้องแพงกว่าแน่นอน
ราคาดูเดือดงั้น
นะครับ แต่ถ้าคุณข้ามมาฝั่งสวีเดนเป็นตัว Volvo ที่ไม่ใช่พวกตัว limited ต่างๆไม่ใช่พวกรหัส R ไม่ใช่พวก
รหัสแบบเป็น special จ๋าๆอย่างนั้น
ใช่ ราคาไม่แรง คุณสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลย
ใช่ สบายมาก
รับลูกไปส่งโรงเรียนหรืออะไรได้หมด
ใช่ครับ
นะครับ ราคาหน้าร้านของเจ้าคันนี้อยู่ที่
239,000 บาทครับ
วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณผู้ชมทำไมต้องจัดให้ ณปัจจุบันนี้ผมไม่มีที่จอดรถแล้ว
โอ้แน่นร้านเลย
ตอนนี้ที่บ้านผมเนี่ยทะลุทะลวงไปหมดเลย บ้านเพื่อนอะไรก็เต็มไปหมดเลย
แน่นร้านนี้ไม่ใช่ว่ารถเราขายไม่ออกนะ
ขายทุกวัน
ขายทุกวันแต่รถใหม่เรารับเข้ามาเยอะมาก
ใช่ บางวันผมขาย 5 คัน บางวันผมขาย 7 คัน
แต่เอาเข้ามาเป็น10 คันเลย
ตอนนี้ขายโคตรดี แต่เอาเข้ามาเยอะมากนะครับ เพราะว่าเรามีทีมงานเนี่ยคอยวิ่งดูรถ คอยแบบสเกลอะสแกนทุกอย่างอะดูนะครับ
ใช่
ใครที่อยากได้ราคาแค่ 109,000 บาท 199,000 บาท กดเงินรอเลย
โอ้โห
นะครับ มาพบกับเจ้าคันนี้นะครับ ตัวนี้นั่นก็คือเจ้า Volvo V50 ตัวแวน
ใช่ครับ
รถเป็นปี
รถเป็นปี2011ครับ
ครับ ไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาครับจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาชมเจ้า Volvo คันงามคันนี้นะครับ
ครับผม
มาดูกันนะครับว่าราคาแค่ 199,000เนี่ย คุณผู้ชมได้รถสวยหรือเปล่า
ใช่
นะครับ
นะเริ่มด้านหน้าเลยนะครับผมด้านหน้าเลยกระจังหน้าโครเมียมเงาสวยงามมากเลยนะครับผมตรงกลางไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวข้างหน้านี้เลยนี่เห็นไหมมันจะมีความสปอร์ตเนื้อของเจ้า Volvo เขานะผมก็เป็นลุคที่แบบบอกเลยว่ายังดูดีวัยรุ่นมากเลยนะครับ
ครับ
เลนส์ไฟหน้าสภาพใสสวยงามเช่นกันนะครับผมตาโปรเจคเตอร์ข้างในนี่กลางคืนก็สว่างไสวแน่นอนนะครับ
ครับ
และคันนี้อีกอย่างที่ผมชอบนะด้วยความที่ว่ามันเป็นสีแบบ เทานกพิราบอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นสีเทาที่ผมว่ามันสวยมากนะเพราะว่าเวลาคุณผู้ชมอยากได้รถที่ออกสว่างนิดนึงมันก็สว่างอยากได้รถสีทึบนิดหน่อยสีแบบนี้มันก็ดูทึบดูดีสวยงามเลยนะครับ
ครับ
ล้อแม็ก5ก้านแบบสปอร์ตแบบนี้ก็สภาพล้อแม็กถือว่าสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ยางมิชลินดอกยางพร้อมใช้งานได้นะครับ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดเคยเห็นเราในทริปที่เราไปออกทริปล่าสุด คันนี้คือหนึ่งในรถที่ไปออกทริปด้วย
ถูกต้องครับ
ก็พิสูจน์ให้เลยว่าเดินทางไกลได้นะไม่นานควันไม่ไหลเลยสบายๆมากๆแล้วคันนี้ได้รับมอบหน้าที่คือให้เป็นรถปิดท้ายขบวนของแก๊งเราเด้อ
ใช่ครับ ครับ
ต้องเท้าความนิดนึงนะเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมได้เคยขับรถที่ออกทริปด้วยกันบ่อยๆ
ครับ
รถที่ใช้ความเร็วประมาณนึงเนี่ยจะเป็นรถหัวแถวเพื่อนำให้ขบวนไปได้เร็วถูกไหม
ครับ
แล้วรถที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาจะต้องคอยเป็นรถที่แบบต้อนให้รถในกลุ่มเนี่ยอยู่ในขบวน
ครับ
ซึ่งคันนี้ก็จะขับขึ้นปื๊ดลงแล้วก็มาหยุดปิดขบวนต่อ
ถูกต้องครับ
ก็บอกเลยว่าเป็นรถที่น้องพันธุ์ขับไปเนี่ยโหขับได้แบบรวดเร็วทันใจมากจังหวะรถที่กำลังจะหลุดเนี่ยรีบแซงขึ้นไปฟูดไปให้ตบเข้าแถวแล้วก็กลับมาอยู่หลังต่อนะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นรถที่ขับดีมากๆคล่องตัวสุดๆเลยนะครับแล้วก็พวกกระจกด้านหลังเขานี่สภาพก็ยังถือว่าใสสวยงามมากๆเลยนะแล้วก็สไตล์แวนแบบนี้เขาก็จะมีตัวราวหลังคามาให้ด้วยก็แข็งแรงมากสามารถไปต่อ อุปกรณ์ด้านบน add-on เพิ่มได้เลยตามที่คุณผู้ชมชอบนะครับส่วนด้านหลังเลยสไตล์ตัวแวนเขาก็จะมีความที่แบบสูงขึ้นมาหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นเก๋งเขาก็จะตัดลงแบบนี้นี่เป็นอย่างนี้ไปเลยนะ
ครับ
พอเป็นแวนก็คุณผู้ชมได้พื้นที่สามารถเพิ่มได้ด้วยแล้วก็มีความอเนกประสงค์หลายๆอย่างเดี๋ยวผมจะโชว์ด้านในให้ดูอีกทีนะครับผมก็ใครได้รถตัวแวนไปแบบนี้ก็อเนกประสงค์แน่นอนล้อแม็กด้านหลังเขานะครับผมสภาพล้อแม็ก5ก้านเขาก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมแล้วดอกยางเขาก็ยังพร้อมใช้งานได้นะครับ
มาต่อกันที่ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยเลนไฟเขาก็ยังถือว่าสภาพใสสวยงามอยู่นะครับผมแล้วก็ได้ตาโปรเจคเตอร์มาด้วยกลางคืนก็สว่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ไฟตัดหมอกเขามีมาให้ครบทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ แล้วก็อยากดูนี่พวกคมสันตัวถังเขาทุกอย่างบอกเลยว่าตรงเป๊ะสวยงามมากๆเลยนะครับ
ครับ
ล้อแม็กด้านซ้ายแม็กเดิม Volvo เขาก็5ก้านเนาะดูสปอร์ตดูดีมากๆเลยนะครับผมนี่ยางดูได้เลยก็ยังถือว่าพร้อมใช้งานได้นะครับภาษีคันนี้เป็น 20 พฤษภาคม 2567 ภาษีอันนี้ยังไม่ขาดนะครับแล้วก็รุ่นนี้ลืมบอกด้วยมันจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างใช่ไหมแล้วก็เวลาเราล็อกรถปุ๊บ
ครับ
นี่เขาก็จะพับให้ด้วยนะ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เวลาเราปลดล็อกรถปุ๊บนี่เขาก็จะกางออกให้นะ
ครับ
ระบบอันนี้พวกนี้ก็ยังใช้งานได้ดีและใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายต่อเลยนี่กระจกทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามเช่นกันนะ ตัวราวหลังคาเขาฝั่งด้านซ้ายเอง นี่เลยเป็นไงแข็งแรงมากๆนะครับผมก็อย่างที่บอกแล้วใส่อ c เซสซอรี่ทุกอย่างเพิ่มเติมได้เลยนะครับล้อแม็กด้านหลังเขานี่เจ้า Volvo 5ก้านแบบนี้นี่ดูดีดูสปอร์ตนะครับผมสภาพล้อแม็กก็ยังถือว่าสวยอยู่นะ แล้วก็ยางตัวนี้เป็นมิชลินที่บอกมาก็คือพร้อมใช้งานได้เลยครับ
ผมชอบบั้นท้ายมากที่สุดสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ
จ้ะสไตล์แวนนะ
บั้นท้ายเนี่ยดูดีอ่ะไฟเขายาว
ใช่
มองเห็นแบบชัดเจนนะครับ
ใช่แล้วครับ แล้วก็ต้องบอกว่าดีไซน์แบบนี้ผมว่ามันดูร่วมสมัยมากๆอ่ะ
ใช่ครับ
มันเป็นรถที่ออกมาในปี 2011 แต่ผมว่าณปัจจุบันปี 2020 กว่าๆมันก็ยังดูร่วมสมัยดูไม่ค้าเขินเลยนะ
ถูกต้องครับ
ยังดูใหม่ดูดีเลยนะครับ ไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายเขาก็ยังถือสภาพสวยงามอยู่นะครับผม V50 โครเมียมเงาอยู่ครบทุกตัวอักษรนะครับ แล้วก็ Volvo ตรงนี้เงามากครบทุกตัวเช่นกันนะโลโก้ 2.0 ก็คือพละกำลังของเครื่องยนต์เจ้าคันนี้เขานะครับ แล้วก็สไตล์แวนแบบนี้นี่มีปัดหลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายฝั่งด้านขวาก็ยังถือว่าสภาพดีสวยงามอยู่เลยนะครับ แล้วก็สไตล์แวนบั้นท้ายใหญ่ๆ แล้วก็มีการใส่เป็นเซ็นเซอร์เดิมโรงงานแล้วกัน ช่วยทำให้คุณผู้ชมเวลาถอยกะระยะง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
มาดูห้องสัมภาระกันเลย อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเสน่ห์ของรถแวน
ครับ
เพราะตอนนี้ผมพับให้คุณผู้ชมดูเลย
โอ้โหยาวอ่ะ
เปิดก่อนเลยรอบนี้ไม่พับไม่พับไล่ให้ดูนะ
ใช่
ยาวให้ดูก่อนเลย
คุณใช้งานแบบอเนกประสงค์มากๆนะครับ
ใช่ ก็ทำให้คุณผู้ชมเวลาต้องการพื้นที่สัมภาระเยอะๆแต่ไม่อยากต้องการรถไซส์ใหญ่
ครับ
แบบนี้บอกเลยตอบโจทย์มากๆนะสามารถใส่อะไรที่แบบยาวๆใหญ่ๆได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่างลูกค้าบางท่านแบบเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันอาจจะต้องมีการขนของที่เป็นอะไรยาวๆนะ
ใช่ครับ
ก็จะได้ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับ
ครับ
พรมเดิมอันนี้เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พรมเดิมสิเป็นพรมกระดุมทำเพิ่มมาให้นะครับผมกันพื้นด้านล่างที่เป็นพรมเดิมเขาสกปรกนะก็ยังมีมาให้อยู่นะครับ แล้วตรงนี้เลยเป็นตัวกั้นของนี่ก็ยังอากางขึ้นมาล็อกใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านล่างเลยนี่เขาจะมีตัวเป็นล้ออะไหล่บางมาให้นะครับตัวขอลากรถมีให้เช่นกัน แล้วก็ตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินฝั่งนู้นก็ยังมีอยู่ครบเลยนะครับอ่ะตอนนี้ทีนี้คลิปนี้ขอทำไล่ย้อนกลับมาบ้างแล้วกันนะ
ครับ
ตอนนี้คือแบบผมพับเรียบให้หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับ
ขออนุญาตพับทีละ step แล้วกัน อันนี้เจ้าตัวใหญ่ขึ้นก่อนนะ นี่เลยปุ๊บขึ้นมานี่ปุ๊บแล้วก็เอาลงนะครับ แล้วก็สังเกตไหมว่าตัวหัวหมอนเนี่ยมันจะเก็บอยู่ในช่องของเขาอย่างดีเลยนะ แล้วก็สามารถดึงออกมาแล้วก็เสียบกลับแบบนี้ได้เลยนี่ขออนุญาตสักครู่นะครับเอาลงไปนะครับ แล้วก็ฝั่งตัวเล็ก ฟึบลงไปก่อนนี่ฝั่งด้านเล็กนะครับผมคุณผู้ชมก็เอาขึ้นได้เลยง่ายๆแค่นี้ นี่ เก็บหลบ belt ก่อนนะฟึบกลับไปเลยแล้วก็ตัวหัวหมอนเขาดึงออกมาเสียบกลับเลยสักครู่นะครับ นี่ลงไปเพียงแค่นี้ก็สามารถกลับขึ้นมานั่งให้เป็น5ตำแหน่งเหมือนเดิมได้แล้วก็สบายๆเลยนี่ขนาดว่าพับด้านหลังกลับขึ้นมาให้นั่งได้ครบทุกตำแหน่งนะบั้นท้ายยังกว้างอยู่เลยอ่ะ
อย่างกว้าง ถุงกอล์ฟใส่ได้สบายเลย
โอ้โห สบายๆเลยหรือว่าจะเป็นสัมภาระพวกกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆก็ผมว่า2ใบ3ใบเนี่ยใส่ได้สบายเลยสำหรับไซส์ใหญ่มากๆนะสำหรับพวกบางลูกค้าบางท่านที่แบบต้องเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆนะก็สบายๆเลยหรือถ้าเป็นใบไซส์
ครับ
carry ทั่วไปที่ขึ้นแบบตัวเครื่องบินทั่วไปได้เลย
ครับ
เป็น10ใบอะใส่ไปเลย
ใช่ครับ
สบายๆมาดูอีกหนึ่งความเดิมของเจ้า Volvo คันนี้กันนะครับนี่เลยกระจกหน้าเดิม Volvo นะครับผมพร้อมสัญลักษณ์ SRN นะครับแล้วก็นี่ฟิล์มอาจจะมืดนิดนึงนะมองทะลุไปหน่อยนี่ตัวพลาสติกที่วางสำหรับวางเบอร์โทรวางนามบัตรด้านหน้าตรงหน้ากระจกพลาสติกตัวนี้เขาก็ยังอยู่นะครับ
ครับ
มาพี่ก็มาย้อนมาฝั่งนี้บ้างดีกว่าวันนี้ฝั่งคนขับกระจกเดิม Volvo นะครับหลังขวาบานใหญ่ Volvo แล้วก็ตัวหลังตรงเสา C นะครับ Volvo นี่กระจกเดิมอยู่นะครับ
ครับ
มาที่ฝาท้ายด้านหลังนี่เลยกระจก Volvo เดิมเช่นกันนะครับแล้วก็มาฝั่งด้านหลังซ้ายหลังตรงหลังเสา C นะครับ Volvo ฝั่งประตูหลังด้านซ้ายกระจก Volvo นะครับแล้วก็บานหน้าฝั่งด้านซ้ายกระจก Volvo เช่นกันนะครับผมพี่ก๊อฟต่อมานี่นิดนึง
ครับ
มันก็จะมีสัญลักษณ์ตัว SRS ตรงนี้อยู่นะครับผมของเดิมเขาก็ยังอยู่ครบเช่นกันนะครับ
มาต่อกันที่ทางด้านเครื่องยนต์ของเขากันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบแบบเรียง 2,000 ซีซีเบนซินนะครับผม
ครับ
ก็บอกเลยเครื่องยนต์ตัวนี้เดินทางไกลได้ดานไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนแล้วเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับผม
ครับ
สำหรับลูกค้าท่านที่ซื้อจากร้านเราไปแล้วกันเรื่องอู่การ service ของเจ้า Volvo พวกนี้คุณผู้ชมก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเรามีอู่ที่เราทำประจำเนอะ
ครับ
แม้กระทั่งรถพี่ก๊อฟเองที่เคยใช้ Volvo มาเนี่ย
ครับ
ก็เข้าอู่ประจำที่เราทำ service เนี่ยบอกเลยราคาก็อะไร Volvo ไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ครับ
และดูแลง่ายด้วยนะถ้าแบบเข้าถูกอู่นะ
เซียนบอกโอ้ย Volvo ซ่อมแพง เซียนเดี๋ยวบอกเซียนก่อน เซียนไปขุดหลุมอยู่ในรูที่ไหนมานี่มันยุคไหนแล้วเซียน
ใช่
โธ่ ถามก๊อฟนี่ Volvo เนี่ยโธ่
ก็
ไปเข้าอู่ไหนมาล่ะเซียน
ใช่ เพราะว่าที่บอกว่าต้องเข้าให้ถูกอู่เพราะว่าบางทีเราไปถ้าไปเจออู่ที่ไม่ดีเนอะเขาก็แบบฟันเรานิดนึงแหละแต่ถ้าอู่ที่เราเปิดทางให้คุณผู้ชมเวลาไปเข้าสวิตต่อเนื่องได้พวกนี้บอกเลยว่าราคาดีมากๆแล้วก็
ใช่ เซียนรู้ไหมอะไร Volvo โคตรถูกเซียนรู้หรือยัง
ใช่
โถ่เอ้ยถ้าเซียนจะเอาถูกกว่านี้เซียนต้องขับ Vios เซียน
เฮ้ยอะไรบางชิ้นราคาตกใจนะอะ
ถูกต้อง
ไรบางชิ้นนี่ราคา Vios เหมือนกันนะ
ถูกต้อง
ก็บอกแล้วนั่นแหละลองใช้ดูครับยี่ห้อนี้เป็นถือว่ารถที่ใช้ดีแล้วไม่ได้ service ยากไม่ได้ service แพงอย่างที่คิดแน่นอนนะครับ
ถูกต้องครับไม่ใช่เซียนเอาบรรทัดฐานตัวเองที่โดนเชือดมาประมาณ 30-40 ปีก่อนแล้วมาบอกบรรทัดฐานในยุคนี้สมัยนี้เซียน
โอ้โห ย้อนไกลขนาดนี้เลยเหรอ
ยุค 5G แล้วเซียนเอ้ยมัน 6G 7G เข้าไปแล้ว
ใช่เพราะว่าถ้าอู่ไหนคุณผู้ชมรู้สึกว่าแพงเดี๋ยวนี้เข้าโซเชียลคลิกเดียวรู้เลย
ใช่เขาเช็คกันหมดแล้วมันลิงก์กันได้
ใช่ ครับผม
ไปอยู่ไหนมา
มาต่อคันนี้เถอะพอแล้ว
อ่ะ
เราใส่เยอะพอแล้ว
ได้
ด้านหน้านี่พวก warning ที่กระโปรงไอ้ที่กันชนหน้าพวกนี้ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ตัวกันความร้อนเดิมโรงงานเขานี่ด้านหน้าเลยพี่ก๊อฟก็ถือว่าสภาพยังดีอยู่นะพร้อมใช้งานได้เลยครับ
ครับ มาชมสภาพนะครับรถราคา 199,000 บาทกันนะครับว่าภายในเขาจะเป็นยังไง
ครับ
นี่นะครับแผงเริ่มต้นจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับ
ครับ
แผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับดูเธอสิ สวยงามนี่คือแผงประตูเดิมจากโรงงานมาเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะมีระบบ blind spot ด้วยนะครับเวลารถมาข้างหลังคุณผู้ชมนะครับเวลาเขาจะแซงไปตัว blind spot ตัวนี้เขาจะขึ้นไฟเตือนเป็นสีส้มนะครับ
ใช่แล้วครับ
จัดไปครับ
อ่ะกระจกไฟฟ้านะครับนี่เลยลง ขึ้นนี่ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมปรับข้างไฟฟ้าให้ชมนะครับผมสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะ ปรับข้างกระจกไฟฟ้านะครับ ปุ่มซ้ายก่อนไปทางซ้าย ขวา ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกติอยู่นะครับ
ครับมาต่อกันที่เบาะฝั่งคนนั่งกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับสังเกตดูดีไซน์ของเขานะครับตั้งแต่ยุคก่อนๆเลยนะครับหัวหมอนเขาครับกับทรงเบาะเนี่ยจะคล้ายๆกันซึ่ง safety ได้ดีมาก
ใช่ครับผมเหตุผลที่
นะครับ
Volvo เขาใช้แบบนี้เพราะเขาบอกว่าถ้าอันนี้ in case ถ้ามันอย่างแย่นะ
ครับ
เวลาคุณผู้ชมเกิดอุบัติเหตุจากทางด้านหลังเขาบอกว่าหัวหมอนของ Volvo เขาแบบนี้ สามารถรับแรงกระแทกที่ต้นคอได้ดีมากๆ
ก็ง่ายๆพูดภาษาบ้านๆเราก็คือกันคอหักอะไร
นั่นแหละง่ายๆเลยก็ถึงได้เป็นสโลแกนไงทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo
ใช่
นั่นเองนะครับผม
นะครับ
มาดูระบบไฟฟ้าก่อน
เดี๋ยวสิสภาพเบาะ
อ้าวไม่ได้ยินขออภัย
สวยงามเห็นไหมฮะ
ครับ
หนังแท้หนังเดิมจากโรงงานนะครับ
นี่ สวยมาก
ครับจัดไปครับ
มา ระบบไฟฟ้านะครับนี่เลยเดินหน้า ถอยหลังนะครับแล้วก็กระดกเบาะขึ้น ลงนะครับแล้วก็พนักพิงเลยขึ้นนี่ แล้วก็ลงใช้งานได้ปกตินะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงแล้วพี่ก๊อฟคือเบาะด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเมื่อกี้ที่ผมพับเบาะเป็นแบบ flat floor เรียบไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ถ้ามันยังยาวไม่พอเนี่ยจริงๆเบาะหน้าฝั่งด้านซ้ายเขาก็พับให้คุณผู้ชมได้อีกนะเนี่ยดูดิ มันพับเรียบอย่างนี้ได้เลย
ครับ
ถ้าเวลามีอะไรยาวๆนี่ก็บอกเลยวางพาดอย่างนี้ไปได้เลยนะเพราะจริงๆอย่างเมืองนอกเขาชอบใส่เป็นอะไรนะตัว
ถูกต้องครับ
surfboard กันปะที่เอาไว้ในรถอ่ะเนี่ยนี่แหละโหเคยเห็นเมืองนอกเขาวางอยู่นะวางได้จริงนะยาวมากๆเลยนะครับ
ครับ มาต่อกันที่ด้านคอนโซลของเธอกันบ้างนะครับคอนโซลสภาพอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับช่องแอร์ทุกช่องนะครับการันตีครับไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
เห็นไหมฮะสวยงามหมดนะครับ
ใช่แล้วนี่แล้วก็ตรงคอนโซลตรงกลางนะครับผมพวกปุ่ม control วิทยุพวกนี้ control แอร์ทุกอย่างยังสภาพสวยงามสมบูรณ์เลยปุ่มนี้แทบไม่มีลอกเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแล้วก็มีระบบ Tiptronic มาให้ด้วยนะครับผมก็ใช้งานง่ายๆขับงานได้ใช้งานขับดีเลยนะครับแล้วก็ที่พี่ก๊อฟบอกเป็น blind spot นะตรงนี้สามารถกดปิดระบบเขาได้นะถ้าผู้ชมบางท่านไม่ชอบรำคาญเขานะปิดได้เลยแต่แนะนำเปิดไว้เถอะเวลามันช่วยให้มุมอับสายตาเราได้สังเกตรถได้ง่ายดียิ่งขึ้นนะครับพวกเบรกมือทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับที่วางแก้วนี่ตัวม่านเขายังรูดปิดเปิดใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็เก๊กลางนี่เลยเปิดออกมาก็ยังสามารถวางของได้ประมาณหนึ่งนะก็ยังสภาพถือว่าสวยงามเช่นกันนะครับจริงๆอย่างพี่ก๊อฟดูดีไซน์ตรงนี้ด้วยนะ
ครับ
คือผมอยากจะบอกว่ารถรุ่นใหม่อ่ะ คุณผู้ชมไปดูหลายๆค่ายได้เลยเฮ้ยเขาใช้ดีไซน์แบบนี้กันนะ
ครับ
ในการเพื่อที่แบบเป็นช่อง control เนี้ยแล้วด้านหลังเนี่ยจะสามารถวางของกระจุกกระจิกข้างหลังตรงนี้ได้อะ
ครับ
ผมว่ามันดีไซน์มันข้ามกาลเวลามากเลยนะ
ใช่ดูดิ
เนี่ยทั้งนั้นที่เขาเป็นปี
ดูดีนะ
2011 อ่ะแต่ดูดิดีไซน์เขาเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเลย
ดูดี
วางโทรศัพท์ผมเนี่ยเครื่องใหญ่ๆวางได้เลยดูดิสองเครื่องเลยอ่ะวางเข้าไปดิ
ครับ
เนอะดีไซน์มันดีอ่ะเวลาคุณผู้ชมวางของอะไรบางทีก็สามารถวางได้เลยนะ
ส่วนใหญ่เก๊ตรงนั้นถ้าเป็นรถผมใส่ไอ้นี่ น้ำหอมปรับอากาศ
ใช่มันก็จะบังสายตาพอดีนะและกลิ่นก็จะออกจากนี้บางๆกำลังดีเลยครับ
ใช่ ถูกต้องครับ มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
แผงประตูฝั่งคนขับยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับ
นี่สวยมากแล้วก็พวกปุ่ม control ตรงนี้ก็สวยงามนะปุ่มไม่ลอกล่อนเลยนะครับช่องลำโพงด้านล่างสวยงามเช่นกันนะครับผมไม่แตกหักเลยนะกระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ ลงอีกทีปรับข้างไฟฟ้าให้ชมนะครับ ปึ๊บไปทางขวาซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงครับผมแล้วก็นี่เลยเวลาพับกระจกเขาก็กดปุ่มคู่ไปอย่างนี้นะก็พับได้นะครับเวลากางออกก็กดปุ่มคู่ไปอย่างนี้นี่กางออกใช้ได้เช่นกันนะครับผมทั้งซ้ายขวาเลย
ครับ มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เบาะฝั่งคนขับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามมากนะครับเห็นไหมฮะ
สุดๆอ่ะ
นี่คือเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับ
ใช่แล้ว
แต่เขารักษารถได้ดีมากนะครับเจ้าของเก่านะครับ
ครับ ครับมาระบบไฟฟ้าต่อเลยเดินหน้า นี่ลื่นๆนะครับถอยหลัง แล้วก็กระดกเบาะนะครับขึ้น ลงนี่แล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกติเช่นกันครับ
มาต่อกันที่พวงมาลัยของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับพวงมาลัยของเขาก็อยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับนี่คือพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับ
ใช่แล้ว
โลโก้ทุกอย่างนะครับไม่มีลอกนะครับปุ่มก็ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะครับ
นี่สภาพสวยงามมากเลยนะและพวก multifunction พวกนี้ทุกอย่างใช้งานได้ปกติด้วยนะครับมาต่อที่หน้าจอเรือนไมล์เลยบอกเลยว่าหน้าจอเรือนไมล์นี่สภาพใสและสวยงามมากๆเลยนะครับรถคันนี้วิ่งมาเพียง 201,592 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับยืนยันการันตีว่ามีอาการกรอไมล์นะครับพี่ก๊อฟอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ครับ ครับ
ไอ้เครื่องหมายตกใจเนี่ยเดี๋ยวเซียนเขาจะทักเที่ยวนะว่าเฮ้ย
เซี
มันตกใจอะไร
ยนรู้ดี
อ่ะ
รู้ดียกเว้นเรื่องจริง
เดี๋ยวกดให้ดูเลยกดให้ดูเลยตอนนี้หลังซ้ายประตูเปิดไว้
ครับ
ผมกดอีกที นี่ก็กลับมาเป็นทั่วข้างหน้ามิเตอร์ของเขาใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูนี่อ่ะมันโชว์3 message ใช่ไหม
ครับ
3 message คืออะไรเฮ้ยมันโชว์อยู่ตกใจอะ passenger door open
ครับ
ตัวที่ 1 driver door open ตัวที่ 2 แล้วก็ด้านอันตัวที่ 3 คือที่เราบอกไปเมื่อกี้แล้วก็คือ left แล้วก็ประตู
โอเคต่อ
กล้อง
กล้องมันร้อน
ก็ให้ดูว่าไอ้3 message ที่โชว์เมื่อกี้เราเปิดประตูไว้3บานไง
ครับ
มันไม่ได้รถมันไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ error อะไรนะ
ถูกต้องครับ
สมบูรณ์แน่นอนนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่ม่านบังแดดเลยไอ้ตัวกระจกบังแดดเลยเปิดออกมานี่ก็จะมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าติดให้ครบปกติอยู่นะครับไปเพดานเลยขออนุญาตเปิดก่อนซ้ายขวานี่ติดซ้ายขวาเช่นกันนะครับผมไฟอันนี้ก็ยังติดอยู่นะฝั่งด้านซ้ายเลยเปิดออกมาเขาก็จะมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้านะครับผมอ่ะตอนนี้กระจก มีนะไฟแต่งหน้าตรงนี้เดี๋ยวจัดการ contact ให้เอาให้มันใช้เปิดใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่นะเดี๋ยวจัดการ clean ให้เอาให้มันใช้งานได้ smooth smooth กันเลยนะครับแล้วก็คันนี้มีการติดกล้องหน้ารถเพิ่มมาให้เรียบร้อยแล้วก็เป็นสามารถบันทึกเหตุการณ์ได้แล้วก็ในกล้องนี้เขาจะมีด้านหลังด้วยนะก็ทำให้กล้องตัวนี้บันทึกหน้าและหลังพร้อมกันได้เลยนะครับผมสำหรับรถที่เป็นรถไซส์แวนแบบนี้เนอะผมก็เคยใช้รถแบบนี้ผมจะชอบมากเลยเพราะว่าถ้าบางทีด้านหลังเขานั่งกันเต็มๆใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ผมกด
ครับ
option ให้เป็นกล้องด้านหลังไปเลย
ครับ
คุณผู้ชมสามารถมองตัวนี้ให้เป็นกล้องมองหลังได้เลยนะ
ครับ
โดยที่ว่าบางทีตรงนี้เราถูกแบบด้วยความที่ว่าสัมภาระเยอะก็เป็นกล้องที่ติดมาบอกเลยนะมีประโยชน์นะเพราะว่าจอตรงนี้เขาก็ถือว่าไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับผู้ชมครับสวยงามสวยจริงไม่มีฉกตาจกตาราคา
ครับ
199,000 ที่ผมให้กับคุณผู้ชมไปคุณผู้ชมได้รถที่คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ
ใช่แล้วครับเนี่ยช่องลำโพงเล็กใหญ่สวยงามไม่มีแตกหักเลยนะครับมากระจกไฟฟ้าเลยนี่ลง
เลยครับ
ขึ้นเป็นไงลื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
มาต่อฝั่งด้านซ้ายบ้างฝั่งด้านซ้ายเขาเองสภาพหนังข้างบนก็สภาพสวยงามมากเช่นกันนะหนังตรงกลางก็ขาวสะอาดเลยนะครับผมได้ข้างๆนี่เรียงสวยงามไม่มีขาดล่นนะครับช่องลำโพงใหญ่ลำโพงเล็กตรงข้างบนสวยสมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะกระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติทุกประตูเลยนะครับมาต่อที่เบาะด้านหลังกันเลยเบาะด้านหลังเขาเองนี่ทั้งตัวพนักพิงทั้งตัวรองก้นนะก็บอกเลยว่าสภาพหนังอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆเลยนะครับผมทั้งด้านซ้ายทั้งด้านขวาเลยนะแล้วก็ความพิเศษของเจ้าเบาะ
ครับ
Volvo ละกันสำหรับคุณผู้ชมท่านที่มีลูกอายุประมาณสัก 5-6 ขวบที่ไม่ต้องนั่งถึงขั้นไซส์คาร์ซีทแล้ว
ครับ
ต้องเป็นไซส์แบบเด็กนั่ง booster ได้แล้วคุณผู้ชมซื้อรุ่นนี้ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ booster เลยนะแล้วก็ไม่ต้องไปพกให้มันเกะกะด้วยคุณผู้ชมนั่งหลังเนี่ยให้น้องน้องๆหนูๆนั่งไปเลยนี่เขาก็จะสามารถนั่งตรงนี้ได้แล้วก็ทำให้ตำแหน่งคาด belt เนี่ยน้องเขาสูงขึ้นมันก็จะรัดคอไม่รัดคอแล้วกันก็จะอยู่ตรงหัวไหล่พอดีนะครับผมก็มีมาให้นะแล้วครบเนี่ยมีให้ครบทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับฝั่งที่ผมนั่งเมื่อสักครู่นี่ฝั่งนี้ก็มีนะนี่ปุ๊บไปได้เลยก็สามารถใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครบปกติอยู่นะครับผมกลไกก็ดีล็อกได้ปกติเลยแล้วก็ที่เท้าแขนก็มีมาให้ด้วยเช่นกันนะครับก็สามารถวางแก้วได้ถึง2ใบเลยนะครับแล้วก็นี่ตรงนี้ก็จะมีเก๊ะเก็บของเล็กๆให้ด้วยนะก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับไฟเพดานเขาเองเลยนี่ด้านหลังซ้ายขวาติดครบปกตินะแล้วก็ผ้าหลังคาคันนี้ก็บอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่ขาวสะอาดดูดีมากๆเลยครับ
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า V50 คันนี้นะครับงามอย่างมีคุณค่า คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนอย่างที่ผมบอกไว้นะครับแค่ 199,000 แต่คุณได้ขับรถหรูแบบนี้แล้วและได้เป็นตัวแวนด้วย
ใช่แล้ว
นะครับรถสามารถวิ่งทางไกลได้การันตีครับวิ่งมาแล้วครับ
โอ้ทดสอบให้เรียบร้อยเลย
ครับ
สบายๆกันเลยครับผม
ครับสวยเดิมนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวรถเยอะอีกแล้ว
อ่ะขอนิดนึงได้อยู่ได้อยู่
ได้ครับ โอ้โหดูเธอขึ้นนี่ครับเปลี่ยนเกียร์ไวด้วยนะครับ
kick down มารวดเร็วมาก
โอ้ยพอแล้วโว้ยโอ้โห แป๊บเดียวถึงคันหน้าเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วรถ Volvo จริงๆอ่ะ character มันอ่ะผมว่ามันเป็นรถที่ขับแอบสนุกเลยนะ
สนุกครับ
ใช่ ก็คือรถแบบด้วยความยิ่งไซส์ของเขาอะผมว่ามันกำลังดีอะไม่ใหญ่เทอะทะแต่ก็ไม่ได้เล็กจนนั่งอึดอัดอะ
ถูกต้องครับ
เป็นไซส์ที่กำลังดีเลยแล้วบวกกับพอความเป็นแวนเนอะมันก็สามารถขนสัมภาระด้านหลังเนี่ยได้เยอะ ขนได้อเนกประสงค์เลย ก็มีกี่เครื่อง kick down นะ เดี๋ยวขอเกียร์ต่อ
ครับ
Tiptronic ก่อนเลย ตอนนี้ 3 ขอเชิญลงมาอ่ะที่ 2 อันนี้อาจจะไม่ได้ซิ่งให้ดูนะ แต่ให้ดูว่า Tiptronic ใช้ได้ปกตินะครับ
ครับเพราะว่าถนนเส้นนี้รถจะเยอะนะครับ
2 นี่ 3 4 5 นี่ใช้งานได้ครบปกติเลยนี่ 6 ครบเลย
ครับ
ก็ครบถ้วนเลยครับผมก็เครื่องยนต์บอกเลยสมบูรณ์มาก เอาไปขับนี่สบายๆได้เลย เพราะว่าเราทดสอบจากการออกทริปให้เรียบร้อยแล้วสบายเลย
ครับ
ขับดีแน่นอนนะครับผมแล้วก็ช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์ไม่มีกุกกักเลย แล้วก็ feel ของเจ้า Volvo เขาจะเป็นแนวแบบ ผมว่ามันนุ่มนวลนะ
ครับ
มันไม่ได้แบบแข็งกระด้างแบบนั่งตึงตังเลยก็ผู้ใหญ่นั่งเนี่ยสบายๆแน่นอนเดินทางไกลๆก็ความร้อนสะสมของจากช่วงล่างจากเครื่องยนต์เนี่ยบอกเลยว่าน้อยมาก
คือตัวที่เปลี่ยนเจนจากเนี้ยตัวใหม่กว่านี้
ๆครับ
จะกระด้างกว่าหน่อยนึง
ใช่ใช่
นี่ผมเป็นคนนั่งข้างหลังเพราะปกติเราจะรีวิวตัวใหม่กว่านี้1เจนอะ
ใช่
ตลอดนะครับอันนี้จะออกแนวนิ่มนวลกว่า
ใช่ ใช่
และที่สำคัญไม่มีเสียงช่วงล่าง
ใช่ เพราะว่าตรงตามที่พี่ก๊อฟบอกเลย
นะครับ
เพราะว่าคอนเซปต์ในรุ่นเนี้ยยังไม่ได้แบบเอาให้แบบจี๊ดจ๊าดเหมือนเท่ารุ่นนะเพราะรุ่นนั้นมันจะกลายเป็น1,600เทอร์โบนะ
ใช่ครับ
ทุกอย่างมันก็เลยกลายเป็น character ที่ออกวัยรุ่นค่อนข้างวัยรุ่นเลย
ต้องซิ่งหน่อย
ใช่
นะครับ
อันนี้สำหรับผู้ใหญ่ละกันที่แบบชอบแบบไม่ชอบกระด้าง ไม่ชอบที่แบบวัยรุ่นจ๋าอะไรเงี้ยก็รุ่นนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากเพราะมันเป็นรุ่นที่แบบยังดังนุ่มยังสบายอยู่แล้วก็เครื่องยนต์พละกำลังเลยก็ดีเลย เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์
ครับ
2,000 นะครับผมแล้วก็เกียร์เปลี่ยนปกติทุกเกียร์แน่นอนแล้วก็ Tiptronic ที่ใช้ดูเมื่อสักครู่ก็เปลี่ยนได้ปกติครบถ้วนครบทุก speed เลยครับผม
แม่บ้านก็ขับสบายนะครับ
อุ้ยสบาย
โอ้โห
ยิ่งถ้าเป็นคุณผู้หญิงขับรถไซส์เนี่ยผมว่าน่าจะชอบกันนะ เพราะว่า
ใช่ครับ
มันไม่ได้ใหญ่อะและยิ่งคนที่ใช้ในเมืองผมว่ามันเป็นรถที่คล่องแคล่วอะใช้งานง่ายเลย แล้วก็ที่บอกแล้วมีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังเนี่ยเวลาช่วยถอยจอดมันก็เป็นแวนนะมันก็ถอยง่ายอะเพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์ช่วยกะระยะให้ก็ยังใช้งานได้ดีนะ
ครับ
ใช้งานได้ปกติด้วย แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมบอกพี่กอฟไปว่ามันมีกล้องบันทึกหน้าหลังใช่ไหม
ครับ
อ่ะสมมุติตอนนี้จินตนาการว่าด้านหลังคุณผู้ชมนั่งของเยอะสัมภาระเต็มเลย
อ่า
กดเปลี่ยนให้เป็นกล้องหลังเนี่ยเห็นปะเราก็สามารถมองเห็นด้านหลังได้
อ่า ใช่ครับ
มันอเนกประสงค์ดีนะสำหรับกล้องอันนี้นะส่วนตัวผมก็ตอนที่ผมใช้เป็นรถทรงตู้ทรงแวนเงี้ยผมมีกล้องแบบนี้ทุกคันเลย
ครับ
ผมเอาไว้ใช้ประโยชน์แบบนี้แหละ
ครับ
ก็สามารถบันทึกได้ด้วยก็มองหลังได้ด้วยนะก็ใครเอาไปใช้ก็บอกเลยใช้เลย เพราะว่ากล้องก็ติดให้แล้วรถทุกอย่างสวยงามสีเสริมไม่ต้องไปเก็บแล้วภายในก็สวยมาพร้อมใช้เลย ก็ใช้งานอย่างเดียวจ่ายตังค์จบขับกลับบ้านใช้งานได้เลย
ครับ ราคาสายไหมนะครับ
ใช่แล้วครับ
และนี่ก็คือ Volvo V50 นะครับที่ใช้งานได้อเนกประสงค์ รถสภาพกริปทั้งภายในและภายนอก
ใช่ครับ
ราคาที่ผมให้ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง
คุ้มมาก
ถ้าเกิดว่าผมมีที่จอดรถเยอะกว่านี้ ผมไม่ลดราคาให้แน่นอน
คือต้องบอกช่วงนี้ด้วยความที่แบบ
<laughs> นี่
ถ้าใครอยากได้รถทางร้านเราก็
ครับ
ดูดีๆแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้พี่ก๊อฟบอกเลยว่ารถเข้าใหม่ก็เยอะรถ
รถเยอะนะครับ
แล้วรถคันไหนถ้าพี่ก๊อฟแบบคุยกันถูกคอก็ลองคุยกันดู
ใช่ เพราะส่วนใหญ่ผมก็จะได้รถจากนักสะสมมาเยอะนะครับเวลาเขาเททีเขาไม่ได้เทแค่คันเดียว
ใช่ ใช่เขามาที่เขามาเป็นล็อตอ่ะ
เขามาเป็นล็อตเราก็ต้อง รับไว้เฉพาะคันที่เราต้องการและสวยงาม
ใช่
เท่านั้นนะครับถ้าคันไม่สวยหรือมีตำหนิใดๆ1ไม่รับ2ก็จะเอามาขายให้ตามสภาพ
ใช่
แต่คันนี้ไม่ใช่ราคาตามสภาพนะ
คันนี้คือราคาสภาพราคาแบบรถสวยพร้อมใช้เลย
ใช่ครับจากราคาตอนแรกอยู่ที่ 239,000 บาท
ครับ
เหลือแค่ 199,000 นี่คือนาทีทองจริงๆ
ใช่
สายไหมนะครับผมบอกเลยราคานี้
ใช่
คุณเช็คราคาในตลาดก่อน ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับผมบอกเลย20ต้นขึ้นไป
ก็หรือไม่ต้องมองยี่ห้อเดียวกันก็ได้นะ
ครับ
เอาเป็นรถแวนที่ราคา 199,000เหมือนกันเนี่ยได้ขับอะไร
ครับ ครับ ได้ขับอะไรบ้าง
ใช่แต่
ถูกต้อง
199,000แวนนี่ได้ขับ Volvo แล้วสภาพที่เราทำรีวิวให้คุณผู้ชมชมไปเนี่ย คือรถที่สภาพสวยมากด้วย
ถูกต้องครับวิ่งทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลขออนุญาตอีกทีครับผม ราคานี้ลดแล้วนะไม่ต่อกันแล้วนะ
ครับ
ต่อนี่มีบล็อกเบอร์แล้วนะ ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
ครับ
ท่านใดพร้อมจบราคานี้โทรได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เมกาโมโตเย้